ไก่ย่างขมิ้น ดูดูพี่น้องดู ไอ้ยา สีสันน่ากินอย่างแรงนี่ พี่บ่าวก็ใช้สะโพกไก่ทั้งหมด 5 ชิ้น ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ต่อมาพี่บ่าวก็จะเอากระดูกออก โอ้ ผ่าอย่างนี้มาก่อนเลยพี่น้อง ฟุบเข้าไป ทีนี้ก็เลาะ ฟุบฟุบฟุบเข้าไป ระหว่างกระดูกตรงนี้ ก็เป็นเมนูที่หอมอร่อยนะพี่น้อง ฟุบเข้าไป พอได้แบบนี้ปุ๊บ พี่บ่าวแนะนำให้ทำก็คือว่า ด้านนี้กับด้านนี้เนี่ยมันจะสูงหรือว่ามันหนานั่นเอง ก็แล่ให้มันบางลงนะ วิธีการก็หั่นตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ขยับไปด้านนอก แบบนี้ นี่ก็บางลงแล้ว ด้านนี้เช่นเดียวกัน ก็กดลงไปปุ๊บ สไลด์ออกไปด้านนอก เอาละ ประมาณนี้ก็ได้ แบบนี้นะ เดี๋ยวพี่บ่าวทำขั้นตอนนี้เสร็จนะ มาดูขั้นตอนต่อไป ต่อมาในส่วนของขมิ้น พี่บ่าวจะไม่ตำกับครกนะ ก็จะใส่ถุงแบบนี้ แล้วก็เอาสากมาทุบ เพราะว่าถ้าตำกับครกพี่น้อง ครกจะแบบว่าเหลืองไปหมดเลย แล้วก็ล้างออกยาก เพราะว่ามีน้ำมันนะ ก็ทุบๆ แบบนี้ ให้สีออกแล้วก็กลิ่น ก็เป็นว่าใช้ได้แบบนี้นะ ในส่วนของรากผักชีก็หั่นเพื่อให้ตำง่าย ทีนี้ก็รากผักชี กระเทียม ส่วนของพริกไทย พี่บ่าวจะใช้พริกไทยป่น ก็ตำส่วนนี้ แล้วพี่บ่าวก็ตำค่อนข้างละเอียดนะพี่น้อง ประมาณนี้ใช้ได้ ไปดูขั้นตอนการหมักกัน ก็ใส่เนื้อไก่ลงมา ส่วนผสมสำหรับการหมัก ซอสฝาเขียว 1 ช้อน ซีอิ๊วขาว 1 ช้อน ปริมาณเนื้อไก่ประมาณ 1 กิโลนะพี่น้อง ซอสหอยนางรม 2 ช้อนพอดี ไม่ต้องพูน น้ำตาลมะพร้าวประมาณ 1 ช้อนชานะ พี่บ่าวไม่ใส่เยอะ รากผักชีแล้วก็กระเทียมที่ตำไว้ พริกไทยป่นใส่ไป 2 ช้อนชาพอดี ไม่พูน ต่อมาก็เป็นขมิ้นนะ ใส่ลงมา อันนี้เอาสีแล้วก็กลิ่นนะพี่น้อง พี่บ่าวก็ใส่ผงปรุงรสไป 1 ช้อนชา ทีนี้ก็คลุกส่วนผสม แนะนำว่าให้ใส่ถุงมือนะพี่น้อง ถ้าไม่มีถุงมือจริงๆ ก็เอาถุงหูหิ้วอะนะสวม ส่วนผสมก็เข้ากันดีนะ ในส่วนของขมิ้น สีก็ไม่ออกเยอะเกินไป แต่ถ้าพี่น้องต้องการให้สีออกเยอะนะ ก็ต้องตำให้ละเอียด เอาละ ก็ได้ประมาณนี้ พี่บ่าวก็จะหมักไว้ 2 ชั่วโมง ครบเวลามาดูขั้นตอนการย่างกัน ระหว่างที่รอหมักไก่นะ พี่บ่าวก็จะมาทำน้ำจิ้มนะ ก็จะใส่พริกป่นลงไปครึ่งช้อน ข้าวคั่วครึ่งช้อน น้ำปลา พี่บ่าวใส่ไป 2 ช้อน น้ำตาลเคี่ยว 3 ช้อน เดี๋ยวสูตรน้ำตาลเคี่ยวพี่บ่าวค่อยมาทำให้พี่น้องดูนะ ในน้ำตาลเคี่ยวก็จะมีความเปรี้ยวของมะขามระดับหนึ่งแล้วนะ แต่พี่บ่าวจะใส่มะนาวลงไปสักประมาณ 2 ช้อน ใส่ผงปรุงอร่อยไปสัก1/3ช้อนชา ในส่วนนี้ก็ตามชอบนะพี่น้อง แล้วก็ใส่หอมแดง ผักชีฝรั่ง ถ้าพี่น้องจะใส่ต้นหอมผักชีลงไปอีกนิดหน่อยก็ได้ พี่น้องก็ปรุงให้ได้รสชาติที่ชอบนะ เอาละในส่วนของน้ำจิ้มก็ประมาณนี้ พี่บ่าวก็หมักไปเกือบๆ 2 ชั่วโมง ก็มาดูขั้นตอนการย่าง ก็สีออกเหลืองนะพี่น้อง เนี่ยพอเวลาสุกนะแบบว่าก็จะสีสวยขึ้นมาน่ากิน วันนี้พี่บ่าวก็จะใช้หม้ออบลมร้อน เอาด้านหนังลงไปก่อน แล้วก็ฝามาปิด ตั้งค่าความร้อนที่ 200 องศานะ แล้วก็ เวลารอบแรก 20 นาที ตอนนี้ก็ใกล้ครบเวลาตามที่กำหนดนะ ไก่ก็จะออกสีเหลืองๆนะพี่น้อง ไก่ย่างขมิ้นก็ประมาณนี้ เอาละ ครบเวลาที่กำหนด เดี๋ยวมาดู รอบแรกเป็นยังไง ลุกเข้าไป หน้าตา สีน่ากินพี่น้อง เดี๋ยวพี่บ่าวกลับด้าน เอาละ ด้านนี้ ก็จะมีกลิ่นหอมนะพี่น้อง ทั้งสามเกลอแล้วก็กลิ่นของขมิ้น เดี๋ยวมาดูว่าจะมีความน่ากินขนาดไหน ด้านนี้ประมาณ 10 นาที ก็ปิดฝา ความร้อน 200 เท่าเดิม ตั้งเวลาไปสักประมาณ 10 นาทีก่อน ไก่ย่างขมิ้นนี่พอทำเสร็จนะพี่น้อง สีก็ออกเหลืองน่ากินมาก ตอนนี้ผ่านไป 5 นาทีนะพี่น้อง สีก็เริ่มขึ้นมาแล้วนี่ เหลือเวลา 3 นาทีพี่น้อง สำหรับวิธีการย่างก็สามารถทำได้หลายวิธีนะ ไม่ว่าจะเป็นหม้ออบลมร้อน หม้อทอดไร้น้ำมัน หรือว่ากระทะเคลือบก็สามารถที่จะเอามาทำได้ ละสัญญาณความอร่อยมาแล้วพี่น้อง มาดูกันว่าได้หน้าตาเป็นยังไง พี่น้อง โอ้โห เดี๋ยวพี่บ่าวใส่จานให้ดู ย่อ สีเหลืองออกขมิ้นนะนะ ความน่ากินนี่ย่อ แล้วมีกลิ่นหอมของขมิ้น ดู เมนูง่ายๆ พี่น้อง เดี๋ยวพี่บ่าวหั่นให้ดู ทีนี้ก็หั่น ปุ๊บไป เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่สามารถทำขายได้นะพี่น้อง แบบราดข้าวใส่กล่องอะไรแบบนี้นะ ปุ๊บเข้าไป ดู ความน่ากิน ออกมา ดู สีย่อๆ พี่น้องเออ น่ากินมาก วันนี้ ปุ๊บเข้าไปพี่น้องดู ไอ้ยา น่ากินอย่างแรงพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง หน้าตา พี่น้องดู สีสัน ไอ้ยา น่ากินมาก น้ำจิ้มใส่ลงไป เพราะว่าใส่ขมิ้นนะพี่น้อง ดังนั้นเนี่ย ความน่ากินของสีเนี่ยก็จะออกมาแบบนี้ด้วย ดู สีสัน ไอ้ยา น่ากินอย่างแรงพี่น้องเออ ก็ต้องจัดอะนะ อร่อยลงตัว แน่นอนว่าความหอมของขมิ้นเนี่ยนำมาก่อนเลย แล้วก็ส่วนผสมของรากผักชีกระเทียม ดูอันนี้นะพี่น้องเฮ้ย สียังกับเป็ดย่าง น่ากินอย่างแรงพี่น้อง ต้องลองทำดู ความน่ากิน จัดไป อร่อยลงตัว เอาละพี่น้องก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจสำหรับเมนูไก่ย่างขมิ้นนะ พี่น้องก็ลองไปทำดู และพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีก วันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง